เวลาทำงานมันช่างเร็วมากจริงๆสำหรับใครบางคน หนึ่งในนั้นก็คือฉันเองค่ะ ที่คิดแบบนั้น เวลาทำงานเป็นเวลาช่างรวดเร็วทันใจ ในช่วงนาที ช่วงชั่วโมง ที่ฉันได้เพลิดเพลินอยู่กับงาน อยู่กับความสุขของการทำงาน ฉันมักจะจัดหนัก จัดเต็ม กับความตั้งใจของฉัน เพราะในช่วงนั้น งานก็รู้สึกว่าทำง่ายเสียเหลือเกินค่ะ จนฉันลืมมองดูเวลาอันมีค่าที่ฉันได้ใช้มันอย่างคุ้มค่า ในวันนี้ฉันอยู่ในการทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นมา หน้าตาอันสะสวยของฉันก็มักจะมีเหงื่อไหลซึมออกมาเบาๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องทำงาน ห้องแอร์เย็นๆ ที่ฉันชอบทำงานอยู่ที่นี่ และคิดว่าดีที่สุดสำหรับฉันค่ะ เพื่อนร่วมงานต่างก็มองเห็นความเหนื่อยล้าของแต่ละคน ทุกคนต่างมีเหงื่อไหลซึมออกมา เบาๆเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับฉันเลย แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า พวกเพื่อนๆเหล่านั้น จะรู้สึกแบบฉันหรือเปล่า ในช่วงการทำงาน บางคนก็เครียด บางคนก็สนุกกับงาน โดยเฉพาะฉันค่ะ ที่ชอบสนุกกับงาน เพราะงานของฉันไม่ได้เคร่งเครียดอะไร และได้เจออยู่กับหัวหน้าดีๆ เมื่อฉันเหนื่อย ฉันเองก็ไม่สามารถที่จะห้ามหยาดเหงื่อของฉัน หยดลงไปในเสื้อผ้าของฉันไม่ได้ ฉันเองก็ได้แต่มองหยาดเหงื่อของฉัน ที่หยดลงบนเสื้อผ้าบ้าง ตกลงพื้นบ้าง แววตาของฉันก็มองตามหยาดเหงื่อของตัวเอง ด้วยความที่ประทับใจ พ่วงไปด้วยกับความรู้สึกที่สงสารตัวเอง ก็เท่านั้นละค่ะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะคะ เราเป็นพนักงานบริษัทของโรงงานแห่งนี้ สิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่ควรทำมากที่สุด ก็คือตั้งใจทำงาน หาเงิน เลี้ยงปากท้องตัวเอง ไปทุกวันทุกวัน หน้าที่การงานของฉัน ก็เป็นอย่างนี้ เหมือนกันทุกวัน กิจวัตรประจำวันของฉัน อยู่กับที่นี่ โรงงานแห่งนี้ก็คือบ้านที่สองของฉันเลยก็ว่าได้ ฉันได้ถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกเหนื่อยไหม ฉันตอบกลับแบบเต็มปากไปเลยว่า เหนื่อยมากที่สุดเลยค่ะ และนึกสงสารตัวเองขึ้นมาเลยทันที ในช่วงเวลานั้นที่ฉันได้สนุกกับงาน ในใจของฉันก็ยังคิดไปต่ออีกว่า ถ้าเกิดเรามีใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตของฉัน และถูกเขาคนนั้นขอแต่งงาน ฉันก็จะขอตอบไปเลยนะคะว่า ตกลงเลยทันที โดยไม่มีเหตุผลใดๆ เพราะในขณะที่ฉันทำงานอยู่ในโรงงานแต่ละวัน ก็มีแต่พวกสามีของคนอื่น ที่มาพูดแซว เหมือนจะจีบ ทำท่าจะจีบ แต่ถ้าฉันใจอ่อนซะเมื่อไหร่ วันนั้นล่ะค่ะ ฉันเองก็คงจะตกนรกทั้งเป็น ทำบาปทำกรรมกับพวกเมียเมียลูกๆกับเขา ก็ว่าได้ นั่นคือเหตุผลสำคัญของฉันที่ฉันไม่อยากให้เกิด ฉันเลยได้ครองความเป็นโสด มานาน ด้วยความที่ว่าฉันยังไม่เจอคนที่ถูกใจ และคนที่โสดจริงค่ะ ฉันระมัดระวังตัวของฉันมาก ในช่วงเวลาอยู่ในโรงงาน เพราะฉันรู้ดีว่าผู้ชายแต่ละคนเข้ามานั้น มีแต่คน หัวงูทั้งนั้น ไม่มีความจริงใจกับฉันเอาซะเลย ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผัวของชาวบ้าน ที่ฉันได้มองเห็น การกระทำของพวกเขา แต่ละคนก็ล้วนจะสนุกกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กำลังใจตัวเอง กับการทำงาน สิ่งสวยงามอยู่รอบตัวของพวกเขา นั่นก็คือ พวกฉันนี่เองล่ะค่ะ แต่น่าเสียดายที่พวกเขามีเมียกันแล้วค่ะ ฉันเองก็ได้แค่เสียดาย หน้าตาอันหล่อหล่อเหลา คม สูงสมาร์ท เท่ เขาไม่น่าเลย ฉันได้แต่มองดูอยู่ห่างๆ ไม่มีสิทธิ์ จะคิดมากไปไกลมากกว่านี้ เพราะฉันรู้ดีว่ามันผิดศีลธรรม ฉันก็ได้แต่รอเวลา เวลาที่ฉันจะได้เจอคนโสดจริงๆ และคนรักฉันจริงๆ ในช่วงเวลาทำงาน ฉันก็มักจะใจลอยอยู่เสมอ และมักจะทำให้ฉันเข้าใจผิดว่าเวลามันเดินเร็วอยู่เสมอค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วเวลามันก็เดินปกติ เมื่อรู้สึกตัวเองอีกที ก็ข้ามไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ฉันอยากจะขอบคุณตัวเองที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีความฝันตอนกลางวันแสกๆ เหล่สายตาไปมองคนนั้นคนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะหาความเป็นจริงยาก แต่ฉันได้แค่ฝันแค่นี้ ฉันก็มีความสุขแล้ว แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ฉันมีความสุขได้สูงสุดจริงๆ ความสุขที่ใครๆ หลายๆคน เป็นสาวอย่างฉันต้องการมันค่ะ ฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ ฉันชื่อชื่นใจค่ะ ชื่อของฉันหวานชื่นใจหรือเปล่าล่ะคะ ฉันชอบชื่อนี้มาก เพราะเป็นชื่อที่ใครๆ หลายๆคนเรียกฉันชื่อนี้แล้ว ฉันเชื่อว่าพวกเขาทุกคนน่าจะรู้สึกดี เช่นกันกับฉันเหมือนกัน ฉันฉีกยิ้มกว้างเมื่อฉันได้เลิกงานตามเวลาดังกล่าว ที่ฉันได้คิดไว้ วันนี้ไม่มีโอทีค่ะ ฉันได้เลิกงานเดินออกจากโรงงานมาเร็วมาก ในระหว่างที่ฉันเดินออกจากโรงงาน ก็มีพวกหนุ่มๆแซวกันยกใหญ่ ถามฉัน บางคนก็ยิ้มให้ แทนคำพูด ฉันเองก็โปรยรอยยิ้มหวานๆ สมกับชื่อของฉันล่ะค่ะ ชื่นใจให้กับพวกเขา แทนคำขอบคุณ หรือแทนคำอำลา จากวันนี้ที่เราได้มาทำงานร่วมกัน ฉันมีความรู้สึกดีๆ ทุกนาที ทุกชั่วโมง ที่ฉันได้เข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ จึงทำให้ฉันแน่ใจกับตัวเองแล้วว่า ฉันคงมีโอกาส ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ คนดีๆ แน่ๆ ที่ฉันได้มอง ได้ส่งสายตา ได้ส่งรอยยิ้ม โอกาสที่มองดูคนภายนอก มองดูคนสิ่งใหม่ๆของฉันก็เยอะก็แยะ เมื่อฉันได้เลิกงานแล้ว สิ่งสวยงามที่ฉันอาจจะไม่เคยเห็น ฉันก็ได้เห็น อ๋อ ฉันลืมบอกไปเลยค่ะ ว่าฉันทำงานอะไร ฉันทำงานเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ฉันเป็นสาวโรงงาน อยู่ย่าน แถวแถวนวนครแห่งหนึ่ง เมื่อฉันมีเวลาส่วนตัว ในช่วงเย็นๆ หลังเลิกงานแล้ว อันดับแรกของฉันก็คือ การเดินจ่ายตลาด แถวแถวที่พักของฉันเองค่ะ เลือกซื้อกับข้าว เลือกซื้อสิ่งของตามใจที่ฉันต้องการ จนกว่าฉันจะพอใจ เมื่อเจอคนที่ถูกใจก็ยิ้มให้เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเจอคนทักทายก็เป็นเรื่องปกติที่ฉันต้องตอบกลับ เมื่อเจอคนรู้จัก ฉันก็ทักทายเขากลับก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกัน เมื่อเจอคนที่ทักฉันก่อน ฉันก็ตอบตามมารยาท ด้วยหน้าตาที่ดูสะสวย แก้มขาวนวลอมชมพูละมุน อย่างฉัน ได้ดูแลเป็นอย่างดี ฉันรู้สึกว่าฉันมั่นใจตัวเองที่สุด ที่สุดมาก ในชีวิต ได้แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วค่ะ ที่ได้เปล่งประกายออร่า พ่วงกับความคิดที่ฉันมีอยู่ในใจอยู่แล้วว่า หวังอยากจะเจอกับคนดีๆ ที่เข้ามาใช้ชีวิตคู่กับฉัน และแล้วฉันก็ได้ แต่หิ้วปีกไก่กับห้องเช่าเล็กๆของฉันนั่นเองค่ะ ในวันนี้ เอาเป็นว่าวันนี้ฉันขอพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ฉันพูดกับตัวเองก่อนจะเดินเข้าห้องแถว แล้วเหล่แววตาอันหวานซึ้งของตัวเอง มองไปดูที่ถุงวัตถุดิบ ปีกไก่ที่ฉันได้หิ้วมาจากตลาด มาทำกับข้าวกิน ฉันมองพร้อมกับชูมือขึ้นเหนือศีรษะตัวเอง มองดูสิ่งของที่อยู่ข้างในถุงอีกครั้ง แล้วฉันก็พูดออกไปว่า คืนนี้ฉันกินข้าวคนเดียวอีกแล้วละสิ ยังมีต่ออีกนะคะ สวัสดีค่ะ